สวัสดีครับอ่าไม่ได้เจอกันเสียนานนะครับ Ongsama เองนะครับ หวังว่าจะยังไม่ลืมกัน <laughs> วันนี้นะครับก็ Diablo สี่ นะครับ เช่นเดิมนะครับ พอดีว่าเขามีการ rerun กิจกรรม March of the Goblin นะครับ ก็เป็นกิจกรรมง่ายๆนะครับ แค่เราไปวิ่งทำ quest หรือวิ่งเก็บเลเวลหรืออะไรก็ตาม แล้วก็เจอ Goblin แล้วก็สังหาร Goblin นะครับ เมื่อสังหารได้แล้วเราก็จะได้คะแนนนะครับ ตรงนี้มาเติมหลอดนะครับผมซึ่งที่ rank สิบเนี่ยเราจะได้เป็น shard สำหรับอ่า Resplendent Shard เลยนะครับ เอาไว้ไปสุ่มหรือไป craft อ่า Mythic Unique กันนะครับ ทีนี้ไอ้เจ้า Goblin เนี่ยมันก็มีวิธีตามหาหลายแบบอย่างที่พูดไป ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาก็จะมีการไปวิ่งหาใน map พี วี พี นะครับ หรือว่าวิ่งตามนอกเมืองในอ่าอะไรต่างๆอย่างเงี้ยก็เป็นวิธีที่ทำกันอยู่นะครับ แต่ทีนี้พอดีผมไปเจออีกวิธีหนึ่งจากทางผู้เล่นต่างประเทศนะครับ พอดีว่าเขาบอกว่าให้เราเนี่ยไปลง dungeon นะครับ ลง dungeon ที่ชื่อว่า เดี๋ยวนะ ผมหาไม่เจอลืมตำแหน่งชอบลืมตำแหน่งเอ่ออ่ะ นี่เลย Sirocco Cavern นะครับ ตรงนี้นะครับ อยู่ที่ไปที่ warp ที่จินลันไดนะครับ ตรงนี้อ่ะก็คือวิธีการของเขาเนี่ยก็คือเข้าไปใน dungeon อันนี้นะครับ ซึ่ง dungeon เนี้ยมันจะแบ่งเป็น สาม part ก็คือ part เริ่มต้น part สอง part ที่ สองสำหรับทำ quest ทำ quest แรกสำหรับเปิดประตู แล้วก็ part ที่ สาม ก็คือเป็น part สุดท้ายที่เราไปฆ่าอ่า unique สองตัวแล้วก็จบจบ dungeon ทีนี้เนี่ยทำไมเขาถึงแนะนำอันนี้นะครับ คือต้องบอกก่อนว่าใน dungeon เนี้ยมันค่อนข้างเล็กอ่าแล้วมันก็จะสุ่มเสาหนึ่งเสาอ่าคือคือมีโอกาสที่เสาไม่ออกเหมือนกันนะ หรือว่าจะมีโอกาสออกเสาที่มันหัก เราก็ต้องไปหาของมามาซ่อม ซึ่งเสาเนี้ยมันมีโอกาสที่จะออกเป็นเสา greed ซึ่งเสาที่เป็นเสา greed เนี่ยที่มันจะเป็นรูปเงินน่ะมันจะทำการ summon goblin ออกมา ซึ่งทำให้เราสามารถฟาร์มกอบบินได้ไวขึ้นนะครับอ่ะทีนี้เราจะมาดูกัน อันนี้ผมจะลองวิ่งให้ดูแล้วก็อธิบายไป ก็คือส่วนแรกเนี่ยมันจะไม่มีเสา ยังไงก็ไม่มีเสา เพราะฉะนั้นส่วนแรกนี่คือเราวิ่งผ่านไปได้เลยนะครับ ถ้าเราวิ่งผ่านได้ หรือจะฆ่ามอนทิ้งก็ได้ถ้าโดน stuck อย่างนี้ผมก็เซ็งเหมือนกันทำไมบางทีมันก็ไม่ตีนะ โอเค อันนั้นคือส่วนแรก ทีนี้เสาเนี่ยจะเริ่มสุ่มตั้งแต่ในส่วนที่สอง ส่วนที่สองก็คือเราต้องไป อ่าทำลายอ่า spire สามอันนะครับ ก็คือ Destroy the Silken Spire นะครับ เป็นแท่น สาม แท่น ตรงนี้เนี่ยจะมีโอกาสออกเสา แต่เท่าที่ผมลองวิ่งดูเนี่ยค่อนข้างน้อย แต่แต่ยังไงก็ตามนะครับ ก็เช็คก่อน วิธีทำก็คือเราไม่ต้องฆ่ามอน อย่าเพิ่งฆ่ามอน เราวิ่งสำรวจก่อน เออ โอเค เสาแรก ไม่มี ไม่มี อ่า โอเค อันที่สองล่ะ อันที่สอง ก็ยังไม่มี พยายามอดทนกับ <laughs> โอเค ก็ไม่มี ไม่มี ผมเบื่อบอลมอนที่มันลากโซ่มากเลย โอเค ครบแล้ว ตรงจุดนี้ถ้าไม่มีเสา เราก็ทำลายตัว spire ได้เลยนะครับ เอ่อ เสาที่ผมพูดถึงหมายถึงตัวชายอะนะ ไม่ใช่ไอเสา เสาทำ quest โอเค เราก็ ปึ๊บ โอเค พอครบแล้วเนี่ย ทีนี้ก็จะเข้าส่วน ส่วนที่สามของ dungeon ซึ่งส่วนนี้เนี่ยจะเป็นส่วนที่มีโอกาสออกเสาเยอะที่สุด แต่ก็อย่าลืมว่ามันไม่การันตีว่าจะออกเป็นเสากอบลินนะ เพราะงั้นสิ่งที่ควรทำก็คือเหมือนเดิมครับ วิ่งหาก่อน อย่าเพิ่งฆ่ามอน วิ่งหาไปก่อน วิ่งหาเสาให้เจอก่อน แต่บางทีก็น่ากลัวเหมือนกันเวลาวิ่งผิดทาง นั่นไง โอเค วิ่ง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  สังเกตนะครับ ถ้าเกิดมันมีเสาเนี่ย มันก็จะมีสัญลักษณ์ของไอเสาขึ้นมาใน minimap แล้วก็ อ่า นี่ อ่า อันนี้เป็นกรีดชายพอดี พอเห็นปุ๊บ กดและฆ่ามอนเลยครับ ตอนนี้เรารีบฆ่ามอนได้เลย เพราะว่าเสาเนี่ยมันจะ spawn กอบลินออกมา แล้วก็ด้วยความที่มันเล็กใช่ไหม พอมันเล็กแล้วมอนมันก็จะหนาแน่น พอมันมันหนาแน่นปุ๊บเนี่ย มันก็มีโอกาสที่เราจะเจอกอบลินเยอะด้วย ผมไม่แน่ใจว่ามันยังมี มันยังใช้หลักการที่ว่า มอนฆ่ามอน elite แล้วกอบลินโผล่ด้วยหรือเปล่าอะนะ แต่ผมก็แนะนำว่าพอเจอปุ๊บก็รีบๆให้ไวที่สุดอะเท่าที่จะไวได้ อ่ะเห็นไหมมันก็จะมีกอบลินออกมา อ่า ทีนี้ก็ครบ ครบแล้ว นี่ก็รู้สึกจะฆ่าไปได้ สี่ห้า ตัวเลยทีเดียว อ่า หลังจากเราฆ่าครบหมดแล้วนะครับ หลังจากโอเค ตรง อ่า เสากรีดหมดเวลาไปแล้ว อันนี้คือเราจะเล่นต่อหรือไม่เล่นต่อก็ได้แล้วนะครับ เพราะว่าเป้าหมายของเราบรรลุแล้วก็คือการฆ่ากอบลินนั่นเองนะ ส่วนอันนี้ผมก็มาตีเล่นๆเผื่อมีอะไรดีๆให้นะ ซึ่งก็ไม่ค่อยมีหรอก โอเค ก็คือจบกันไป เสร็จแล้วจะจบ dungeon หรือไม่จบ dungeon ก็ได้ ถ้าเป็นผมผมไม่จบแล้ว ผมได้สิ่งที่ต้องการผมก็ออก เราก็ warp ออกมาหน้า dungeon แล้วเราก็ reset dungeon ไปนะครับ แล้วก็วนอยู่อย่างเงี้ยจนกว่าเราจะครบ อ่ะเราก็ reset dungeon ปึ๊บ แล้วเราก็ทำแบบเมื่อกี้วนวนวนไปจนกระทั่งเราสามารถเก็บอ่าเลเวลของอีเวนต์ได้จนถึงเลเวลสิบก็คือเรียบร้อย เราก็จะได้ shard มาอีกหนึ่งเม็ดนะครับ อ่ะก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะสำหรับคนที่ขี้เกียจวิ่งหาแล้วก็ในการเล่นแต่ละรอบผมก็มองว่ามันก็ใช้เวลาไม่มากด้วยนะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับบิวที่คุณเล่นด้วย แล้วก็จริงๆ อันนี้มันก็ค่อนข้างที่จะควรที่จะมีตัวไอตัว Shout of for Death ตัวนี้เพราะว่ามันทำให้เราเข้าโหมด stealth อัตโนมัติ ซึ่งแต่จริงๆอ่ะถ้าเราไม่เอาถ้าเราไม่เอา Mercenary เรามาจะง่ายกว่านี้นะ เพราะว่าที่มอนมันเจอเราเพราะ Mercenary เราอ่ะมันไปตีมอน เออ มันก็เลยทำการโจมตีแล้วบางที skill โจมตีมอนมันมาโดนตัวเราเราก็เลยเผยตัว ถ้าไม่ใช้ Mercenary ก็ได้นะครับ จริงๆ ถ้าอยากจะวิ่งไวกว่านี้นะ แล้วก็เวลาเราเจอเสาแล้ว ถ้าไม่ใช่เสาที่เป็นเสา greed ก็คือออก dungeon และ reset เลย แล้วก็วิ่งใหม่ อ่าไม่ต้องไปตีไม่ต้องไปตีอะไรเลย คือถ้าไม่เจอเสา greed ก็คือออกมาได้เลยนะครับ ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับเผื่อเป็นทางเลือกสำหรับคนที่กำลังทำอีเวนต์ตอนนี้นะ เพราะว่าอีเวนต์จะมีถึงวันที่ เจ็ด นี้นะครับผมก็หลังจากคลิปนี้ออกไปก็หวังว่าจะช่วยเหลือหลายท่านได้ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเห็นว่าวิดีโอนี้นะครับมีข้อมูลที่ดีสำหรับท่านนะครับ ช่วยเหลือท่านในการสังหารกรอบบินนะครับ แล้วก็เก็บเลเวลของอีเวนต์นี้ได้นะครับ ถึงแม้จะเป็นอีเวนต์ rerun ก็เถอะนะแม่ขอแซะนิดนึงนะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่ Subscribe ก็รบกวนช่วย Subscribe ให้ด้วยนะครับ ผมตอนนี้เรากำลังพุ่งทะยานไปเป้าหมายคือ ห้าร้อย Subscribe ก่อนนะครับ ตอนนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ดูเลย โอเค ก็วันนี้เท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันใหม่กับอะไรสักอย่างไม่ Diablo สี่ก็อะไร จริง ๆ มันมีอีกอีกอีกสองคลิปที่ผมจะทำมานะ ก็เดี๋ยวดูก่อนว่าอะไรจะมาก่อนกัน โอเคสำหรับวันนี้ก็ไปแล้ว ขอบคุณมากครับ สวัสดี